สนใจครับ อยากมาทำงานที่ออสเตรเลียครับ ตอนนี้หลายคนเข้าใจโป่งคิดว่าโป่งเป็นเอเจนซี่จัดหางานซะงั้นคลิปทุกวิดีโอที่โป่งลงคือโป่งแค่แนะนำงานสำหรับคนที่มีวีซ่าถูกต้องในออสเตรเลียนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยและไม่มีวีซ่าแนะนำให้ศึกษาเรื่องวีซ่าดีๆนะคะ
ทุก สำหรับ
ซึ่งถ้าอายุไม่เกิน
คะ
31 ก็อาจจะสมัครเป็น Working Holiday Visa มาก็ได้ค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นวีซ่านักเรียนและ Partner Visa ค่ะและคำถามที่หลายคนถามโป่งมาเยอะมากคือรายได้มันเยอะจริงไหมค่าแรงขั้นต่ำที่ออสอยู่ที่
ค่ะ ค่าแรง
24.1 ดอล
หรือ 530 บาทต่อชั่วโมงพักร้อนลาป่วยค่ะ
บวก ซึ่งเรียกว่าเป็น full time job ส่วนโป่งนั้นส่วนใหญ่จะทำงานเป็น
ค่ะ
casual job ซึ่งก็จะไม่มีวันหยุดวันลา
ค่ะ
แต่จะได้เป็นเงินที่เพิ่มมากขึ้นอีก 25%นะคะสำหรับภาษีที่ต้องจ่ายนั้นหลายคนบอกไว้เยอะ ส่วนตัวของวีซ่าโป่งนั้นโป่งเสียเพียง 15%ค่ะ แต่ถ้าเกิน 45,000 ดอลนั้นโป่งต้องเริ่มจ่ายที่ 32%เลยนะ ความที่โป่งเป็น casual job ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากหยุดงานก็คือโป่งจะไม่ได้รับเงินนะซึ่งการเป็น
มาก ค่ะ
casual job นี่ก็คือต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องนี้เลยค่ะ
แต่ช่วงที่งานน้อยๆ ทางบริษัทก็ต้องเลือกที่จะให้ full time job ทำก่อน เขาจะมีการันตีนะคะว่าอาทิตย์หนึ่งจะได้เท่าไหร่
ค่ะ ส่วน casual job อย่างเรานั้นก็คืออดเลยค่ะ
ทำกี่ชั่วโมงก็คือได้ตามจริงเลยค่ะ
ก็จะได้รับคำถามอีกว่าแล้วทำไมยังทำ casual job ล่ะไม่เห็นมั่นคงเลย
ตัวนี้คำตอบมันจะอยู่ที่วีซ่าแล้วก็งานคนที่เป็นสัญชาติที่นี่แล้วส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็น
ค่ะ
full time job นะคะคือถ้าได้ลางานทีนี่คือลา
คือ
3-4 เดือนกลับประเทศได้สบาย
ส่วนโป่งเป็นแค่ work visa นะคะ
เลือก casual job คือทำงานไปยาวๆทำให้ได้มากที่สุดค่ะ
พอสุดท้ายแล้วยังไงก็กลับไทยเนาะ